ขอร่วมจอยบรรทัดทองด้วยได้ไหมครับ
โอ้
This is how we living, sipping, eating, cooking, fire in the kitchen, walk it, walk it, cook it, cook it, cook it, walk it, sip it, sip it, drink it, Coca-Cola ได้เอาออกมา enjoy ด้วยกันเพื่อได้เอายกโค้กขึ้น celebrate เพื่อสิ่งไหนเอาผัดไทยต้มยำเยี่ยได้เอามาล่าหมูกระทะเยี่ยได้เอาส้มตำข้าวผัดเยี่ยได้เอา
และนักชิมสุดซ่าทุกคนก็ส่งเสียงดังๆมาหน่อยแล้ว ว้าว โอ้โห นี่แหละครับ Epic Night Out นะครับ เปิดตัวก็แบบ โอ้โห ขั้นสุดมากๆสวัสดีครับนี่คือจริงๆ
ครับผม สวัสดีครับ
น้องพีพีมาเป็นตัวละครลับเลยนะ
เป็นตัวละครลับเหรอ
ใช่
ครับ
คือทุกคนไม่รู้มาก่อนเลยใช่ไหมฮะ อุ้ย ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือดีมากๆเลยนะฮะ
ครับ
นี่สวัสดีเชฟป้อมด้วยนะครับ แล้วก็กอล์ฟเอฟฮีโร่
ค่ะสวัสดีทุกคนนะค
สวัสดี
นะฮะ
ะ
ครับครับผม
นี่แล้วก็คุณมิกแบดมิกซี่นะครับส่งเสียงอีกหนึ่งที
ครับ สวัสดีครับ
เย้ โอ้โหเริ่มต้นจะแบบว่าสุดมากเมื่อสักครู่เชฟป้อมบอกเตือนแล้วนะใช่ไหมฮะอยากฟัง
เตือนแล้วนะ ร้านอร่อยต้องปักหมุด
ดังนั้นก็สวัสดีนะครับท่านผู้บริหารทุกท่านด้วยนะครับแล้วก็เหล่านักชิมสุดซ่าทุกๆคนนะฮะต้อนรับเลยนะครับเข้าสู่กิจกรรมของเราในวันนี้กับ CokeFoodmarksTour นั่นเองนะครับแล้วก็วันนี้4ท่านโอ้โหต้องบอกว่าเป็นทั้งนักชิมด้วยแล้วก็เป็นกูรูด้านอาหารด้วย
ครับ ครับผม
นะฮะแล้วก็แต่ละคนด้านนู้นก็คอนเทนต์ด้วยนะแล้วก็แน่นอนสมาชิกของโคคาโคล่าของเรารับรองวันนี้อร่อยแบบขั้นสุดยังไงก็ต้องปักหมุดและต้องไปชิมคู่กับโค้กแน่นอนนะฮะ
ครับ ครับ
ดังนั้นเดี๋ยวก่อนอื่นให้ทั้ง4ท่านได้ทักทายนักชิมสุดซ่าที่อยู่กับเราในงานนี้ครับแล้วก็เรามีไลฟ์ผ่านทาง Facebook Fanpage ของโคคาโคล่าด้วยนะครับ
ครับผม ได้ครับก็สวัสดีทุกคนอีกทีนะครับพี่พีนะครับ
เย
สวัสดีทุกคน้ในไลฟ์ด้วยนะครับกล้องไหนในไลฟ์
กล้องไหนเอ่ยกล้องไหนเอ่ยไลฟ์อยู่ไหนอ๋อด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้
กล้องไหนในไลฟ์ สวัสดีครับสวัสดีเชฟป้อมอีกทีครับสวัสดีพี่กอฟพี่มิกครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
ครับ
เชฟปอมมาทักทายนิดนึงฮะ
สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้มาแบบใจดี
ไอ้
สนุกสนุกนะคะเราไม่ดุกันเพราะว่าวันนี้เราจะมาชิมของอร่อยกันค่ะ
โอเค โอ้โหใครอยากไปชิมของอร่อยกับเชฟป้อมส่งเสียงมาหน่อยแล้ว มาต่อกันด้านนี้ฮะ
ครับสวัสดีครับเอฟฟิโลครับมากับความครึกครื้นแล้วก็
ครับ
Epic Night Out กับโคคาโคล่าครับสวัสดี
เย้ แล้วก็คุณมิกฮะ
สวัสดีค่ะแบดมิกซี่ค่ะ
เย้
สวัสดีทุกคนในไลน์ด้วยนะคะ วันนี้นะคะก็ในฐานะหนูขอใช้คำว่าหนูเป็นเจ้าหญิงแห่งวงการรีวิวอาหารละกัน วันนี้นะคะหนูมากับโคคาโคล่าเพื่อมา confirm นะคะว่า มาร้านอร่อยกับโคคาโคล่าเนี่ยจึงแน่นอนค่ะ
โอเคส่งเสียงหน่อยแล้ว ดังนั้นเดี๋ยวเรามานั่งพูดคุยกันนะฮะเดี๋ยวเชิญทั้ง4ท่านเลยนะครับแล้วก็วันนี้ฝากกันด้วยนะสำหรับทุกท่านที่อยู่ในงานของเรานะครับเก็บ
ได้เลยครับ
moment ความอร่อยสุดซ่ากับทั้ง4ท่านแล้วนะฮะอย่าลืมฝากแชร์ลงบนโซเชียลมีเดียนะครับแล้วก็ติดแฮชแท็กนะครับกับ Coke Foodmarks Tour นะครับแฮชแท็ก Coke Foodmarks TH นะครับแล้วก็แฮชแท็กปักหมุดร้านอร่อยคู่โค้กนะครับอย่าลืมนะ Foodmarks ต้องมี S ด้วยนะครับทุกคนนะฮะใช่ไหมครับเชฟป้อมครับ
ใช่ค่ะ อย่าลืมนะแฮชแท็กสำคัญ
ใช่แล้วนะครับดังนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับทั้ง4ท่านนิดนึงเพราะว่าแต่ละคนนี่ก็เป็นกูรูกันอยู่แล้วนะครับทางด้านคอนเทนต์เรื่องของอาหารหรือเป็นนักชิมกันด้วยแล้วก็วันนี้กับ Coke Foodmarks Tour ของเราเนี่ยเดี๋ยวจะมีโอกาสได้ไปชิมกับร้านเด็ดร้านดังที่อยู่ในย่านบรรทัดทองแห่งนี้นะครับเอาอย่างนี้ครับเดี๋ยวถามความรู้สึกแต่ละท่านก่อนเลยน้องพีพีเชิญเลยครับ
ครับ ก็จริงๆเคยร่วมแคมเปญกับทางโค้กนะครับผมเป็นในย่านบรรทัดทองตรงนี้แล้วรอบหนึ่งรอบนี้กลับมาครับกับโค้กฟู้ดมาร์คนะครับผมแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวโค้กด้วยแล้วก็อยู่ในแคมเปญตรงนี้ด้วยนะครับและที่สำคัญโค้กซีโร่กินคู่กับอะไรก็อร่อยครับ
ดี สมกับเป็นสมาชิกครอบครัวโคคาโคล่าของเรามากๆจริงๆเนี่ยเคยจอยกับเชฟป้อมบนเวทีด้วย
ใช่ครับ
เคยแบบ cooking ทำอาหารกัน
ใช่
ใช่ครับผม
แต่วันนี้เดี๋ยวจะไปชิมด้วยกัน
ได้ครับ
นะฮะแล้วก็คุณมิกซ์ครับ
ค่ะหนูต้องบอกก่อนว่าในบรรทัดทองเนี่ยไม่มีร้านไหนเลยนะคะ ที่หนูไม่เคยกิน
ครับ
อ่าฮะ
คือจะบอกว่าหนูมาตะเวนกินอ่ะเอาจริงๆอ่ะเกือบครบทุกร้านแล้วถ้าไม่รวมร้านใหม่ที่เริ่มเปิดกันมาเลย
โอ้ ครับผม
แต่สิ่งเดียวที่อยากจะบอกทุกคนไม่ว่าที่จะนั่งตรงนี้หรือในไลฟ์ก็ตามนะคะสำหรับตัวมิกเองนะคะกับการรีวิวกินมาเนี่ยที่ใช้เวลาระยะเวลามานานเนี่ยถ้าอยากรู้ว่าร้านนั้นร้านไหนอร่อยให้สังเกตนะคะโลโก้นะคะ
อือหือ
Coke Foodmark ค่ะ
อ๋อ
ร้านนั้นอร่อยแน่นอนค่ะ
นี่เป็น trick เลย
ใช
นะครับคือถ้าเห็นโลโก้ปุ๊บ
่
Coke Foodmarks นี่คือมั่นใจได้เลย
อร่อยแน่ๆใช่
อร่อยแน่นอนแล้วก็เด็ดแน่นอน
แล้วพี่มิกอร่อยหรือเปล่า
ค่ะ
เฮ้ย
โอ้
น้องพีวันนี้พี่มากับโค้ก ก็ต้องอร่อยอยู่แล้ว
อ่า
ชอบคำถามนี้มากน้องพีพีดีมากอาทีนี้เดี๋ยวขออนุญาตย้อนมาที่น้องพีพีครั้งหนึ่ง
ครับ
สำหรับย่านบรรทัดทองนี่เคยมีโอกาสไหมอย่างน้องมิสเขาบอกเขาเก็บครบเกือบจะทุกร้านแล้วนะฮะ
เคยครับเคย
แล้วพีพีเป็นไงบ้างกับที่นี่
ก็จริงๆเคยมากินกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมแถวร้านแถวๆนี้หลายๆร้านเลยครับแล้วก็เคยมากับโค้กแคมเปญหนึ่งที่มาร้านรสดีเด็ดด้วยครับผม
ฮะ แล้วจริงนี่
บายคุณนบครับ
อันนั้นก็แบบโหอร่อยมากเลยใช่ไหม
อร่อยมากครับอร่อยมาก
เพราะจริงๆพีพีก็สายกินไหมเราถือว่าสายอีทสายกินไหม
ก็กินครับกินคือ
ขออนุญาตค้านได้ไหม
ยังไงฮะ
น้องเหมือนไม่กิน
<laughs>
กินไงเราสั่งเยอะๆก่อนแล้วก็ไปกับเพื่อนเยอะๆหลายๆคน
อ๋อ
แบบ
น้องหุ่นแค่นี้เปลืองของเนาะ
ใช่
แต่ว่าผมน่าจะใช่
อันนี้เขากินคุ้มค่ะ
ครับผม
นั่นกินเปลืองของค่ะ
โอเคเพราะจริงๆพีพีก็สายกินเหมือนกันเรื่องกินนี่ไม่แพ้ใครนะแต่เรื่องหัวใจแพ้เลิฟลี่นะ
เออ อ่า
จะกินกับใครก็ได้แต่ต้องกินกับโค้กซีโร่
แน่นอนนะฮะอ่ะทีนี้เดี๋ยววันนี้เนี่ยอย่างที่บอกกันไปว่าเราจะไปตะลุยร้านเด็ดร้านดังในย่านบรรทัดทองกันนะครับ และทีนี้อยากถามถึงภาพจำของแต่ละท่านนิดนึงเพราะว่าตอนนี้บรรทัดทองมันก็มีการเปลี่ยนแปลง แล้วก็เปลี่ยนไปเยอะพอสมควร ถ้าจากในอดีตเนาะนะครับเดี๋ยวถามเชฟป้อมนิดนึงครับภาพจำเป็นไงบ้างฮะ
โอ้ย ถ้าถามเรื่องเปลี่ยนเนี่ยถามพี่เลยค่ะ
อ๋อ
สมัยเรียนจุฬา
ครับ
มาแถวเนี้ย
โอ้โห บุกเบิกแล้วนะฮะ
บุกเบิกมากเพราะฉะนั้นภาพจำจะไม่เหมือนที่เด็กๆเคยเห็นนะคะ
โอ้โห เป็นยังไงเล่า
อันนี้ฟังของใหม่นิดนึงนะของแปลกนิดนึง
อยากฟัง story นิดนึงได้ไหมฮะ
คือเมื่อก่อนเนี่ยบรรทัดทองเนี่ยร้านอาหารจะเป็นแบบเฉพาะอ่ะ
อ๋อ
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวเป็ดก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
อืม
ห่านย่างเป็ดย่างอะไรอย่างเงี้ยจะเฉพาะมากนะคะแล้วก็
ครับ
คนทำเนี่ยรุ่นเก่าแต่มาตอนนี้โอ้โห
อ่า
ร้านพวกนั้นก็ยังมีอยู่แต่ว่าปรับเปลี่ยนรับวัยรุ่น
อืม อ๋อ
ขึ้นเยอะมากเนี่ยอย่างที่อยู่ก็ภาพจำก็เมื่อก่อนจากถนนเก่าๆไม่ค่อยมีอะไร
ฮะ ครับ
ส่วนข้างหน้าก็เป็นอะไหล่
อืม
นะคะแต่ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านอะไรเงี้ยตอนนี้ที่ยังอยู่และจำได้ก็คือรสดีเด็ด
โอ้โหนี่คลาสสิกมากคลาสสิกมากร้านนี้
อันนี้คลาสสิกจริงๆค่ะแล้วก็เป็ดย่างบรรทัดทองพวกนี้ยังอยู่หมดเลย
อือหือ ครับผมเราก็เป็นร้านในตำนานที่ก็มีการปรับเปลี่ยนเพื่อเรียกว่าตอบรับคนรุ่นใหม่ด้วย
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะคืออาหารที่เมื่อก่อนเขาเป็นยังไงตอนนี้เขาก็ปรับรูปแบบปรับหน้าตาร้านทั้งหลายเนี่ย
อือหือ อืม ครับ
มารับคนรุ่นใหม่ให้ทันสมัยขึ้น
โอ้โหนะฮะอ่ะทีนี้คุณก๊อฟนะฮะคุณได้มาในยุคแรกๆไหม
อย่าของเชฟป้อมเนี่ยเขาจะเรียนจุฬาแต่ของเนี่ยเพื่อนผมมาบ้านอยู่แถวนี้บ้านอยู่ตรงนี้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่าฮะ อ๋อ
ภาพจำก็คือไปอยู่ดังกี้โดนัทสยามก่อน
อือหือ
แล้ว <laughs> ก็ เหมือนกับดังกี้โดนัทสยามก่อน
<laughs> โอเค โอเค
และเสร็จแล้วอาหารเย็นน่ะเราจะมากินที่นี่
นึกออก ครับ มาทานที่นี่
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะถ้าเกิดว่าผมในภาพจำผมนะครับบรรทัดทองอาจจะเปิดกลางวันแต่สำหรับผมมันจะคิดถึงกลางคืน
อื
ซึ่งเปิดถึง5
ม
ทุ่มเที่ยงคืนมันจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งที่เวลาแบบว่าเราออกจากสยามมาแล้วเราจะมากินคือร้านเอี่ยมน้อย
ครับ อ๋อ
ก๋วยเตี๋ยวเอี่ยมน้อยตรงเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับแล้วก็
ครับ
เราจะคิดถึงว่าอ๋อดึกดึก
อือหือ
ถ้าเกิดอยากจะกินดึกคิดถึงบรรทัดทองไว้ก่อน
อืม
ก็จะเป็นร้านอร่อย
เนาะคือแบบช่วงเวลากลางคืนหิวหิวมาจอยกับเพื่อน
เออ ใช่ ใช่
เนาะก็มาที่นี่เลยบรรทัดทอง
ใช่และยิ่งอร่อยก็ต้องกินกับโค้กซีโร่เช่นเดียวกัน
แน่นอน
ครับ
นะฮะอ่ะพีพีแล้วครับ
ครับ
อันนี้ถือว่าเป็นรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่แล้วกัน
คนรุ่นใหม่แล้วกันครับผมก็ปกติเลิกเรียนกับเพื่อนแบบ
อ่าฮะ
ก็จะมาเรียนพิเศษแถวๆนี้อะไร
อ่า
แล้วก็เลยแบบว่ามีโอกาสได้กินหลายๆร้านในนี้ด้วยในบรรทัดทอืงครับผมแล้วก็
อ ม
ก็มาประจำนะครับหมายความว่าพอเราจบอีเวนต์เราทำงานตามแบบว่าตรงแบบแถวๆนี้เสร็จปุ๊บเราก็มาหาอะไรกินตรงนี้ที่บรรทัดทองครับ
อ่าฮะ เนาะมันก็ถือว่าแบบใจกลางเมืองเนาะเดินทางสะดวกแล้วก็มีหลายร้านให้เราได้เลือก
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับผม
อร่อยไปกับเพื่อนๆของเรา
ใช่ครับ
พาใครมากินฮะตอนเรียนพิเศษ
เพื่อนเพื่อนฮะเพื่อน
เพื่อนคุณ
เพื่อนมีหลายคน
อืม
พี่มิกไง
อ่า
ค่ะพี่มาด้วยนั่นแหละ
โอเคอุ้ยอยู่ดีๆก็มาด้วยกันเฉยเลยนะฮะครับแล้วน้องมิกนะฮะ
แต่จริงๆอะหนูอะเพิ่งมาตอนที่เนี่ยเขาทำใหม่เลย
อือหือ
ภาพจำของหนูก็จะเริ่มเป็นแบบนี้แล้วเพราะว่าบรรทัดทองอะเขาจะรวมร้านอาหารร้านดังแบบหลายๆร้านอะมาอยู่ที่นี่เลยเพราะถ้าอย่างหนูอะค่ะทำแบบสายกินอย่างเงี้ยถ้าเมื่อก่อนอะเวลาจะรีวิวกินอะแต่ละที่อะมันไกลกันมาก
อืม ครับ อ่าฮะ
แต่ถ้าสมมุติเรามาบรรทัดทองอะร้านอร่อยไม่ว่าที่เราเคยไปกินที่ไหนอะที่นี่มีหมดเลยใช่เพราะหลังๆหนูก็เลยใช้ชีวิตอยู่ที่นี่หนูนอนแถวนี้ด้วย
โอ้ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอย่างนั้นเลยเหรอฮะน้องมิก
เพราะว่าอยากกินแต่ของอร่อยคู่กับโค้กซีโร่
อืม โอ้โห ก็คือนอนที่นี่เลยนะฮะตื่นมาก็ทำคอนเทนต์ต่อได้
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีหลายร้านด้วย
ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นคือแบบจะเป็นแบบใครสายกินสาย eat ชื่นชอบการทานร้านอร่อยๆเนี่ยย่านนี้คือครบเลยหรือสายคอนเทนต์อย่างน้องมิกซ์
ใช
อันนี้ก็ตอบโจทย์เหมือนกัน
่ มาก
นะฮะมากันได้นะครับอ่ะทีนี้นะครับแต่ละคนก็จะมี
ค่ะ
way มีทางของตัวเองนะครับอยากรู้อย่างประเภทอาหารหรือเมนูที่ชื่นชอบแต่ละคนครับมีอะไรบ้างนะครับอ่ะเชฟป้อมก่อนเลยครับ
ที่ชอบจริงๆเนี่ยก็ยังติดอยู่ในภาพเก่าๆ
อือฮึ
อย่างเป็ดย่างบรรทัดทองเนี่ยเป็นคนชอบกินเป็ดย่างเพราะฉะนั้นเป็ดย่างบรรทัดทองอร่อยนะคะแล้วรสดีเด็ดที่พูดเมื่อกี้เนี่ยตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นแบบว่าเขามีหม้อไฟไทยวากิวนี้
โอ้โห
ครับ
เนี่ยมันจะแบบเหมือนอัปเกรดแบบก๋วยเตี๋ยวเนื้อสมัยก่อน
อ่าฮะ
ครับผม
เด็กๆก๋วยเตี๋ยวเนื้อสมัยก่อนเป็นไงคะจำได้ไหมคะ
<laughs>
อร่อยเหมือนกันแต่เดี๋ยวนี้เขาอัปเกรดแล้วใช้เนื้อที่ดีขึ้น
อืม ครับ
แล้วก็แต่รสชาติยังเยี่ยมเหมือนเดิมค่ะ
ครับ
ว้าวนะครับอ่ะคุณก๊อฟแล้วครับ
จริงๆรสดีเด็ดชอบข้าวหน้าไก่ด้วยครับ
อ๋อมีข้าวหน้าไก่ด้วย
ข้าวหน้าไก่อร่อยข้าวหน้าไก่อร่อยแล้วก็จะมีนี่เลยฮะหมูสเต๊ะนายซงร้านติดกันนี่เลยนะครับอันนี้อร่อยมากคือหอมยั่วใจเพราะเดินผ่านไปผ่านมาก็ปิ้งกันหน้าร้านตรงนั้นเลยซึ่งผมรู้สึกว่านี่เป็นเสน่ห์มาก
อืมอืมอืม ใกล้ๆเลย ครับ อือหือ
เป็นเสน่ห์ของสตรีทฟู้ดอย่างมากครับ
เนาะทั้งกลิ่นหรือหน้าตาหรือแบบวิธีการทำอ่ะ
เดินผ่านก็
มันก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่แบบเฮ้ยโอ้โหต้องหันมามอง
โดนละ ใช่
นะฮะอ่ะน้องพีพีแล้วครับ
ขอขโมยคำตอบจากเชฟป้อมด้วย
อ่าฮะ
ที่จริงชอบรสดีเด็ดมากครับ
อ่า
แล้วก็แบบเหมือนแบบ
แต่เรา คนละยุคเนาะ
คุณพ่อเคยซื้อให้กินด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็
อ่า
พี่ไม่บอกว่าคุณตาคุณยายเนาะ
แบบว่า
<laughs>
พี่ป้อมครับ
อ๋อนี่พี่ปอมพี่ปอม
ไอ้น้องพีพี
ครับ
ครับอ๋อชอบรสดีเด็ดเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับคือได้มีโอกาสไปลองที่ร้านเขาด้วยอย่างที่เชฟบอกเลยก็คือนอกจากจะมีก๋วยเตี๋ยวแล้วตอนนี้ก็ยังเป็นหม้อไฟด้วยจริงๆมีเป็นแบบเป็นชาบูด้วยนะครับผมที่แบบเราสามารถแบบลงไปแบบไปทำได้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ถือเป็นอีกร้านที่พี่ชอบมากๆครับ
อืม อ๋อ อืมอืม เนาะมันก็หลากหลายขึ้นเนาะแล้วก็ทำให้แบบเรา
ใช่ครับ
enjoy มากขึ้นในการทานนะฮะอ่ะน้องมิสล่ะครับ
จริงๆหนูชอบหลายร้านมากไม่ว่าจะเป็นประเภทยำอย่างเงี้ย
อืม
คืออย่างหนูเนี่ยเป็นสาวประเภทสอง
อ่าฮะ
เผื่อใครไม่รู้คิดว่าเป็นผู้หญิงแท้นะคะ
เอ้า
ขอบคุณค่ะ
ผมก็นึกว่าผู้หญิง
คือ
<laughs>
ปกติเวลาหนูมาบรรทัดทองอ่ะส่วนใหญ่หนูจะหาร้านที่เราใช้เวลากับเพื่อนได้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยอย่างรสดีเด็ดอะไรอย่างเงี้ยหนูก็จะกินเป็นหม้อไฟ
อืม ครับ
เพราะเวลากินอ่ะกินไปมันจะคุยไปได้ เพราะว่าถ้าอาหารเป็นจานเนี่ย
อ๋อ
มันจะพอหมดแล้วเอาหมดเรื่องเมาส์เราก็จะเกรงใจคนอื่นเพื่อให้คนอื่นนั่งต่ออะไรประมาณนี้ใช่แต่รสดีเด็ดหนูก็ชอบเหมือนกันเดี๋ยวเขาหาว่าหนูแตกพวก
อือหือ อ่า <laughs> ว่าแต่
แล้วพี่เด็ดไหม
อะไรนะคะ
แล้วพี่มิกเด็ดไหม
รสพี่ดีเด็ดเลยค่ะ
อืม <laughs> เนาะนี่ก็เป็นเมนูความชอบของแต่ละคนเนาะที่หลายๆคนจริงๆก็น่าจะเคยมีโอกาสได้ลองทานแล้วก็ชื่นชอบไม่ต่างกันเลยนะครับจริงๆย่านนี้คือครบหมดจริงๆนะฮะอ่ะสุดท้ายแล้วกันนะครับเดี๋ยวให้แต่ละท่านครับได้ฝากแคมเปญนี้กับ CokeFoodmarks Tour ครับที่เราจะมีโอกาสได้ไปตะลุยร้านเด็ดนะฮะแล้วยิ่งทานคู่กับโค้กเนี่ยมันยิ่งแบบพิเศษมากยิ่งขึ้นครับ
แถวนี้นะคะมีร้านที่อร่อยเด็ดคู่โค้กเยอะมาก เมื่อกี้บอกแล้วใช่ไหมว่าร้านอร่อยต้องปักหมุด
อือหือ
เราก็ต้องบอกว่าปักหมุดร้านอร่อยคู่โค้กค่ะ
อ่าครับผม
เพราะว่างั้นเดี๋ยวถ้าใครอยู่ทีมนี้เราจะไปกินยำ
โอ้โหรอเจอเชฟป้อมได้เลยกับเมนูยำรับรองแซ่บแน่นอนนะฮะก๊อฟแล้วฮะเชิญเลยครับ
ก็เห็นจากรวมกัน4คนนี่ก็เรียกได้ว่าอร่อยแน่นอนนะครับอร่อยคนละแบบเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ควรพลาดนะครับกับแคมเปญนะครับ
อือหือ
Coke Foodmarks นะครับรับประกันว่ารวบรวมร้านอร่อยแล้วก็ยิ่งคลึกครื้นนะครับถ้าเราได้กินกับเพื่อนแล้วก็ได้กินกับโค้กซีโร่ด้วยนะครับผม
อ่าน้องพีพีครับ
ครับก็ฝากแคมเปญนี้นะครับ Coke Food Marks นะครับผมแล้วก็นอกจากที่นี่นะครับที่บรรทัดทองยังมีอีกหลายที่เลยนะครับและกำลังจะเตรียมเปิดอีก
อืม
20 กว่าที่นะครับผม้
โอ
แล้วก็ที่นิมมานก็มีที่เชียงใหม่นะครับผมก็สามารถไปตามรอย
ครับ
Coke Food Marks กันได้ทั้งหมดเลยนะอุ้ยลิ้นพันละ
<laughs> น่าจะหิวนะน่าจะหิวน่าจะหิวแล้ว
กันได้ทั้งหมดเลยนะครับผม ใช่แล้วก็ยังไงฝากด้วยครับ จะทานอะไรก็ได้แต่ว่าต้องทานคู่กับโค้กซีโร่ครับ
<laughs> นี่อัพไปทานน้องมิกครับผมเชิญเลย
ใช่ค่ะก็กับแคมเปญ Coke Foodmark นะคะมาร์ทนะคะก็คือเขาจะรวมร้านอร่อยปักหมุดไว้นะคะคือวันนี้จะอร่อยมากขึ้นกับหลายๆคนตรงนี้เพราะว่านอกจากจะได้ทานคู่กับโค้กซีโร่แล้วยังได้ทานกับพี่แล้วก็พีพีพี่กอฟแล้วก็เชฟป้อมด้วยค่ะ
โอเคขอเสียงปรบมือด้วยนะครับให้กับทั้ง4ท่านเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญนะครับยังอยู่กับเราด้านบนเวทีนะครับเพราะว่าเดี๋ยวช่วงต่อไปเราจะขออนุญาตเรียนเชิญนะครับพี่ๆสื่อมวลชนครับได้ทำการเก็บภาพนะครับกับทั้ง4ท่านวันนี้ครับที่มาร่วมงานนะครับกับแคมเปญสุดพิเศษครับนี่คือ CokeFoodmarksTour นั่นเองนะครับเราจะพาทุกคนมาเปิดประสบการณ์ความอร่อยคู่โค้กนะครับณย่านบรรทัดทองแห่งนี้นะครับ เอาละครับเดี๋ยวตอนนี้ให้แต่ละท่านนะครับได้ถือโค้กของเรานะฮะในกับโค้กซีโร่นะฮะที่สามารถที่จะ เปลี่ยนนะครับหรือว่าทำให้ความพิเศษเนี่ยของมื้ออาหารของคุณนะครับมีความพิเศษมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับอย่างที่ทั้งเชฟป้อมนะฮะหรือจะเป็น กอล์ฟเอฟฮีโร่ของเราหรือว่าน้องพีพีนะฮะแล้วก็น้องมิสของเราด้วยที่ได้พูดคุยกันไปเมื่อสักครู่นี้นะครับคือ หนึ่ง trick ง่ายๆเลยนะก็คือนี่แหละร้านไหนที่คุณบอกเฮ้ยอยากรู้ว่ามันเด็ดไหมอร่อยไหมนี่เลยนะครับก็ดูจากโลโก้หรือว่าสัญลักษณ์ Coke Foodmarks แบบนี้นะครับปักหมุดร้านอร่อยคู่โค้กกันได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาร่วมกันสร้างปรากฏการณ์นะครับร่วมฉลองให้กับ Coke Foodmarks Tour นะครับ ดังนั้นตอนนี้ครับทุกคนพร้อมแล้วอยู่บนเวทีครับเดี๋ยวเราจะมา celebrate ไปพร้อมๆกันนะครับผมพร้อมนะ โอเค เดี๋ยวเราจะมายกโค้กในมือของเรานะฮะ ขึ้น celebrate พร้อมๆกันนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับ 3 2 1 cheers เย้ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะครับและนี่คือปรากฏการณ์ Epic Night Out นะครับมื้อไหนเขาพิเศษได้ยิ่งขึ้นเมื่อมีโค้กนะครับกับ Coke Foodmarks Tour เย้ ไป the stage ครับผมเรียนเชิญเลยครับ เรียนเชิญครับ วันนี้นะครับทุกท่านที่อยู่กับเราตรงนี้นะครับก็จะได้รับประสบการณ์สุดพิเศษนะครับต้องบอกว่าเป็นประสบการณ์ความอร่อยคู่กับโค้กของเราที่ ไม่ควรพลาดจริงๆนะฮะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้ร้านไหนบ้างนะครับที่เราจะพาทุกคนไปตะลุยชิมกันกับ3กูรูแล้วก็ยังมีกิจกรรมสนุกๆอีกมากมายนะฮะจากโคคาโคล่าของเรากันด้วยนะครับ
ร้าน standby หน้าร้านเลยนะรอรถตู้มาจอดเมื่อไหร่เรียก
คือโค้ก แคปหน้าจอ
ปิดไหมครับ
ให้
ตอนนี้คือปิดไลฟ์แล้วถูกไหมครับ
ลองดูว่าชอบภาพไหนที่สุดมีอยากจะลงประ มีไหมฮะ
อันนี้เราปิดไลฟ์ไหมครับ
ขออนุญาตตรงนี้ครับ
ไม่รู้เราเดินมาเรื่อยๆ
ที่สุดนะฮะ เอาละครับ ว้า
สวัสดีคร
วสวัสดีครัับ
บ สวัสดีครับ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 สวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ
โอ้โห เซอร์ไพร ส์
หายก่อน
เดินขอพักหอบแป๊บนึง <laughs> เดินไกลมากครับผม
cardio เบาๆ
เบาๆอุ้ยอะไรอ่ะ
เป็นอาหารจีนค่ะคุณน้องเหมาะกับพี่ไหม
เหมาะมาก
พี่เป็นคนแนะนำอาหารจีนให้
จีนมาก
หนูชอบมาก
น้อง
แต่จีนมาก
ครับผม
ใช่คือต้องบอกว่าตรงนี้เขากำลังแข่งถ่ายรูปกันอยู่
เป็นไงฮะ ถ่ายรูป
ยังไงอ่ะพี่
ใช่เพราะว่าเป็นในนี่ American Next Top Model
อ๋
นี่
ใช่คือให้เขาถ่ายรูปเป็นไงก็ได้ให้อาหารดูแบบน่า
อ
น่ากิน
ทานที่สุด
อืม
มีเทคนิคอะไรจะบอกไหม
ยังไง
ปกติ
ต้องกินกับแฟน
จบนะทีเดียวตอบจบเลย
ไม่แต่ว่ากินกับแฟนก็ไม่อร่อยเท่ากินคู่กับโค้กซีโร่
กินกับโค้ก
นี่
น้องเก่งมาก
น้องเก่งมากไหม
น้องเก่งน้องเก่ง
ครับผม
วันนี้แวะมาทักทายกันใกล้ๆเลยครับ
ได้ครับ
แล้วมาทักทาย
ผม
อันไหนอร่อยบ้างครับเนี่ย แต่กินไก่อันนี้เหมือนกันนะ
นะ
แอบขอซ่อมได้ไหม
อุ้ย
หนูกินได้ไหมอ่ะ
อัด กินได้ไหมฮะ
ทานได้
ทานได้ใช่ไหมครับ
ทานได้นะ
ในน้องขนาดน้องพี่แบบกำลังทานแต่ฉันเหมือนคนอิ่มแล้ว
<laughs>
อร่อย
โอเคไหมฮะพี่พีโอเคไหม
จ้าดีจ้า
อร่อยครับผม
นี่
ปกติชอบอาหารจีนไหมคะน้อง
หิวมา ชอบครับ
โอเคน้องเคี้ยวก่อนเดี๋ยวได้อ่ะ
<laughs>
น่ารักเนาะ ตอนฉันเดินมาไม่เห็นพูดอย่างนี้เลย
เขาก็สวยไง
น่ารักคนละแบบ
โอเค
อ่า
ได้ไม่เป็นไรแบ่งกัน
ไว้มาทักทายครับผม
โอเคสู้ๆนะ
ครับผม
ได้ครับเดี๋ยวน้องขอตัว
น้องอยากจะเติมอีกหรือเปล่าเพราะเดี๋ยวน้องต้อง cardio อีก
ใช่เดี๋ยวน้องเดินกลับต่อประมาณโลครึ่ง
โอเค
ขโมยเลยแล้วกัน
โอ
โอเค
โอเคครับขอบคุณครับสวัสดี
เคได้เลย
ขอบคุณครับพี่พีขอบคุณคร
ครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสั
บ
สวัสดีค่ะน้อง
ดีครับสวัสดีครับ
โอ้น่ารักมาก
พี
แวะมาทักทายกันนะฮะเซอร์ไพรส์มากเลย เอาละนะครับทุกคนครับทุกคนแต่งภาพกันใหญ่เลยนะฮะ
ใช่ทุกคนกำลังแข่งขันเรื่องการเลือกรูปไม่ใช่ของตัวเอง
แต่งภาพหรือถ่ายภาพฮะ เลือกรูปพีพี
น้องพี นี่ จังหวะนี้ปัวไป
นี่ดูเห็นไหมดูการโพสท่าดูการโพสท่าของน้อง
นี่ปะ โซปัว นี่แหละนี่แหละป้า
นี่ ดูดี เป็นไงนี่คือการโพสท่าโดยแบบ compose เป๊ะ
ต้องลาในไลฟ์ก่อนไลฟ์กล้องไหนครับกล้องนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามกิจกรรมดีๆของโค้กด้วยนะครับยังไงฝาก Coke Foodmarks ด้วยนะครับแล้วเจอกันนะครับบ๊ายบาย บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับสวัสดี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 ครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับ เป็นไงฮะน่ารักไหม
เป็นไงคะ ร้านนี้ดีเนาะ
เป็นไงอ่ะดีไหมร้านนี้ดีเนาะพีพี